กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องไอเซฟเจ้าแห่งความหล่อวงเล็บ Mr.Gay ด้วยนะครับวู้ฮู้ วันนี้จะมาเล่นเกม Stick War Legacy นะครับ แล้วก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของไอเซฟผู้นี้ด้วยนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะครับ วันนี้มาเปิดหีบเฉยๆนะครับ มีหีบกี่อัน ไม่มีเลยเหรอ Oh my god แต่กดรับหีบยังไงวะนี่ ฉันไม่มีหีบเลยเหรอ อ้าวไอ้ที่ ไม่มีหีบเลยสักอันเดียว เยี่ยม โอเค ไม่เป็นไรงั้นคลิปนี้มาเล่นแทนก็ได้ งั้นก็ไปเล่นต่อจากด่านที่แล้วเลยนะครับ คลิปที่เราติดลิขสิทธิ์จากเพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าด่านนี้จะเป็น Magic Q Magic Q โอ้ยโคตรยากเลย ไม่เป็นไรหรอกไม่ยากมั้ง คงไม่ยากเท่าไหร่แหละ มั้งนะ ก็ไม่รู้สิ เราก็จะตัดไปตอนบุกเลยนะครับ เพราะคลิปนี้ขี้เกียจที่จะแบบพูดมากนะครับ เจ็บคอตัดเลย ผมเรียกนักดาบมาเกินอ่ะ ถามว่าผมจะเอานักดาบตัวนี้ที่เกินมาทำอะไร ก็แน่อยู่แล้วครับ สังเวยสิครับ เงี้ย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  มาแล้วนักดาบพร้อมตัวนี้พร้อมสังเวย มึงตีกูเพิ่ม มึงลดกูเพิ่ม เป็นไง มึงลดกูเพิ่ม ความจะโอเคสังเวยเรียบร้อย มาดูซิว่าโอ้โห มีตั้งเยอะแต่ยังไม่ใช้ขี้เกียจ เอาล่ะผมจะไปตัดกำลังมันนะครับ โดยการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนั่นเอง ฉะนั้นไปทุกคนบุกนะครับ ส่วนนักดาบอะโดนเวทของนักเวททีเดียวก็ระเบิดเป็นขี้หมดเลย ให้สเปียร์ตอนแทงไปกันนะ ไม่เอาอันนี้มาแทง แทงนี่กูจะแทงเอง แล้วอย่ายิงเพื่อนกูยิงกูนี่แหละ ทุกคนกลับบ้านก่อนนะครับ ไปตั้งหลักก่อน กลับไปตั้งหลักก่อนนะครับทุกคน รู้สึกว่ามันจะไม่ให้ตั้งหลักเฮ ถ้ามันไม่ให้ตั้งหลัก ก็บุกไปสิ แต่ผมวิ่งไล่จัดการจอมเวทก่อน โอ้โห ตีอีกตียังไม่โดนเลย เอ้ย เอาไอ้ นักธนูมาดิ เอานักธนูมายิงนักเวทดิ สอยนักเวทให้ร่วงนี่ไม่น่ารำคาญ ยิงโดนนักเวทไหม ยิงไม่โดนนักเวทไอ้ หาย โอ้ยนอนชิบหายแล้ว ผมว่าจบด่านนี้แล้วผมปิดคลิปเลยนะ ขี้เกียจเล่นละ อุ้ยตัดเลย บ้านด่วน ผมว่ามันไม่ได้แล้ว เราต้องไปสู้รบเพื่อที่จะเกตูดพวกมัน ออกไป นักขุดตายจะได้เป็นซอมบี้ นักขุด ขอโทษนะ แต่เอานักขุดกูมาฆ่าก่อนโอเค นักขุดกลายเป็นซอมบี้รัวๆแล้ว ซอมบี้ยังไม่ทำอะไรเลยโดนฆ่าตายแล้ว ก่อนที่สเปียร์ตอนจะตายเราขอ ปาหอกก่อนคือ โอเคสถานการณ์กลับมาแล้ว ซอมบี้ผู้สู้ชีวิต เราจะไปตื้อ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 ก็เรียกแค่นักธนูกับสเปียร์ตอนน่าจะดีกว่านะเพราะนักดาบมันไร้ประโยชน์เกิน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็แตกอะ ปาหอกแม่มเลยสเปียร์ตอนทั้งตัวต้องปาหอกให้โดนจอมเวทก่อนที่ตนเองจะตุยเย่ระเบิดเป็น เกย์ก่อน เฮ้ยอีนี่ฆ่าซอมบี้ ไม่สนใจแล้วกูสนใจนักเวทมากกว่า ไม่กดกันก็ว่าอยู่ นี่ โดน ติดไฟ สะท้อน damage ด้วย อะไรของมึงเนี่ย แทง แทงเอาไว้ อย่าแตกก็พอ โอ้ไม่นะ ชีวิตกูดับแน่ ยืนแทงให้ได้นานที่สุด ยืนแทงให้ได้นานที่สุด ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว ช่วยกูด้วย กูเรียกสเปียร์ตอนมาก่อนไอ้ หลอยนักเวทก่อน เต็มเต็มหน้าเลย แป๊บนึง ปิวเลย ตกศพจักทีเถอะ ยิงไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอีก จบสักทีเถอะไอ้ด่านนักเวทเก๋ๆว้า จบแล้วเว้ย แล้วก็ปลดล็อกนักเกย์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ